ฟรีคิกเปิดลึกมาเลยครับเอาออกมาฟ้าหลุดแล้วยิงครับ เปิดเข้ามาครับแล้วโอ้โหเต็มหัวแล้วครับ จากมาเข้าทางตรงนี้จะไปเองหรือเปล่าครับ โซโล่มาโซโล่ลุยมาเข้าซ้ายซ้ายยังยิงไม่ได้ครับง้างยิงเอาจนได้เนี่ยแหละครับแล้วมันจะมันขึ้นเลยอย่างที่ผมบอกครับ มาดีใจ
น่าจะ วางเข้ามาลุ้นเลยครับวัดนาวงศ์ครับเปิดมา เสาแรกขึ้นเทคไม่ได้แล้ว แล้วถอยให้ทางนิธิตมาเปิดนะครับ นิธิต หุตะหมาครับ นิธิตอาครับเปิดโค้งๆไปตกนี้โอ้โหรับ
ของธนพัฒน์ เล่นสั้นๆครับ แล้วเปิดยาวตรงนี้ดักได้ครับ ครับพลิกหนีมาจ่ายช่อง บอล ทางด้านของสิงห์เจ้าท่าไม่
นนท์แย่งได้ บอลสวนกลับของวัดนาวงศ์สรันให้ต่อสปริงจ่ายออกมาครับ ทางขวานิธิต ตัดเข้ามานิธิต